โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมนะครับ Hoog007 นะครับ วันนี้เราจะมาทำการสอนโหลด Launcher Minecraft ตัวเก่านะครับ นะ เพราะบางคนเนี่ยอาจจะแบบว่าแบบยังไงดีเดี๋ยวกดให้ดูแล้วกันนะ บางคนอาจว่าแบบ Minecraft Launcher เนี่ยตัวปัจจุบันที่เราใช้เนี่ยแบบน่าหงุดหงิดว่ะกดเปิดไม่ติดกระตุกกินแรมนู่นนี่นั่นสารพัดนึก เนี่ยของผมมีเป็นกรณีคือโคตรเฟียวฟ้ามะพร้าวแก้วแล้วกดเปิดไม่ติดก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไร เราจะทำการสอนวิธีโหลดตัวเก่ากันนะฮะ ให้ท่านผู้ชมเข้ามาใน Google นะฮะ แล้วคุณจะใช้เป็นเบราว์เซอร์อะไรก็ได้นะสำหรับผมผมใช้เป็น Chrome ให้เราทำการพิมพ์ว่า Minecraft Launcher นะครับ Minecraft นี่ไงเจอแล้ว Minecraft Launcher โอเคนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นอันแรกที่เขียนว่าดาวน์โหลด Minecraft นะครับ โอเคครับ คุณจะเห็นปุ่มดาวน์โหลดใหญ่ๆตรงนี้นะครับ แต่ไอที่เราต้องการไม่ใช่ตัวนี้นะ มันจะแปลให้ทำไมเนี่ย เอ้ย ไอตัวที่เราไม่ต้องการไม่ใช่ตัวนี้นะครับ นี่ก็คือตัวไอตัวเนี้ย คือตัวปัจจุบันที่เรามีปัญหาด้วยนะ โอเค เดี๋ยวผมขอตัดวิดีโอแป๊บนึง โอเค กลับมาแป๊บ อ่ากลับมาต่อนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะ โอเค เมื่อเราเข้ามาตรงของเว็บ minecraft dot dev ที่ผมให้ท่านผู้ชมคลิกตรงนี้ได้แล้วนะ ดาวน์โหลดตรงนี้ นี่นี่พอท่านผู้ชมคลิกมาแล้วเนี่ย มันจะมีให้ดาวน์โหลดสำหรับ Windows สิบ หรือ Windows สิบเอ็ด ซึ่งไอตัวเนี้ยคือตัวที่เรารู้สึกว่าแบบมันหงุดหงิดใช้ไม่ติดอะไรเงี้ย เนี่ยแบบผมนี่เป็นต้น เราไม่ต้องสนแม่งฮะ ให้เราเลื่อนมานะจุดตรงนี้ฮะ มีเห็นไหมนี่ครับ บาบาบาอะไรของเขานะครับ ให้เรากดตรงนี้ครับ Download for Windows เจ็ด ทับไปก็คือ Windows เจ็ด หรือ Windows แปด ก็คืออย่างต่ำคือคุณต้องมี Windows เจ็ด นั่นแหละครับ อันนี้ก็ Download for Mac นะฮะ ซึ่งผมไม่ใช้ Mac เนาะ ผมใช้เป็น Windows โอเค แล้วก็กด Download ไป เราก็ทำการรอมันสักครู่หนึ่งนะฮะ ใครเน็ตไวก็แป๊บเดียวแหละ อ่า ผมก็เน็ตช้านี่หว่าทำไมไวอ่ะ เออ น่าจะผ่านเลย โอเคครับ ให้ท่านผู้ชมคลิกเข้าไป เพื่อเป็นการ install มันนะ แล้วรอมันสักครู่นึงนะฮะ ผมไม่รู้นะ มันจะซ้อนกับไอตัว Microsoft ไอตัวที่ผมโหลดจาก Microsoft Store แล้วหรือเปล่า นี่ฮะ มันก็จะขึ้นว่า Welcome to Minecraft Launcher Setup Wizard โอเค แล้วก็จะเป็นอะไรของเขาเราก็ช่างไว้ เรากด next ไปฮะ ณจุดตรงนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมเลือกว่าท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะเก็บไว้ไดไหนนะครับ เนี่ยท่านผู้ชมสามารถเลือกไดเออะไรเอของท่านผู้ชมได้นะ ส่วนตัวผมผมจะเก็บไว้ได C เนาะ แล้วเราก็กด next ไป ก็สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าเอาไดอะไรคือยังไงนะแนะนำว่าก็คือได C ที่มันตั้งมาตรฐานไว้ให้แหละนะ หรือขี้เกียจก็แบบนี้แหละ เออ แล้วกด next ไป แล้วเขาก็จะให้บอก install โอเคเราก็กดไปนะฮะ แล้วเรารอมันสักครู่นึงครับ นี่มันจะขึ้น ไม่รู้ท่านผู้ชมขึ้นไหมนะแต่ผมขึ้นนะ โอเค มันก็จะรอ create shortcut บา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 ไป ก็รอสักครู่ มันก็จะขึ้นอยู่กับความเร็วเครื่องและเน็ตท่านเนี่ย เห็นไหมครับ complete the Minecraft Launcher Setup Wizard Click finish button to exit to the setup wizard ก็คือเสร็จแล้วนะฮะ เรากด finish ไป และคอมผมก็จะค้างไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ครับ มันก็จะอัปเดตของเขาไปเนาะ ทีนี้เราจะดูกันว่าตัวของเขามาอย่างนะ เดี๋ยวขอ ขอล็อกเอาตรงนี้แป๊บ โอเค เมื่อกี้มีข้อผิดพลาดเกิดนิดๆอีกแล้วเนาะ โอเค เราก็พับตรงนี้ลงเนาะ อันนี้ก็ตัวที่ผมโชว์ไว้ อันนี้โปรแกรมอัดผม เห็นไหม มันก็พอเราโหลดเสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาเลย รอมันสักครู่ ของผมมันอาจจะมีอาการ crash บ่อย หรือกระตุกบ่อย หรือปัญหาเยอะแยะ everything จริงกระเบลมากเลยนะ เพราะเนื่องจากว่าสเปคคอมผมนั้นค่อนข้างจะเฟียวฟ้าวตกยุคประมาณ สามสิบ กว่าปีที่แล้ว มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นแม้แต่อายุคอมมันจะไม่ถึงแต่ถ้ารุ่นถ้านับก็หลายปีอยู่นะ นี่ครับเราก็จะได้ตัว Java Edition กับตัว Best ไอเอ้ยไม่ใช่ Java Edition เราจะได้ตัว Minecraft Launcher Java บิดาเกซีฮอกนะครับ เราก็จะได้ตัว Minecraft ของเรามาเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็จะสามารถกดดูอะไรได้ปกติเลยสำหรับบางคนนะครับ อาจจะมีตัวสีแดงๆขึ้นณจุดตรงนี้นะ ให้เราคลิกดาวน์โหลดอะไรเนี่ย แล้วก็ไม่ต้องมายุ่งนะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะพาเราไปโหลดในตัวตัวนี้นะ อันนี้ก็คือวิธีการแก้ปัญหาสำหรับคนที่ไม่สามารถใช้ launcher ตัวใหม่ได้นะครับ ก็เราสามารถเล่น Minecraft ได้เลย ก็ถ้าใครลง Snapshot หรือว่าอะไรไว้ก็เชิญฮะ นี่ก็เป็นตัว Account ผมนะ ก็เราสามารถเล่นได้ปกติเลย โอเค เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะ กดดีไหมวะ คอมจะค้างนะ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวขอกด play แล้วรอมันโหลดสักครู่ครับ มันก็จะนานๆหน่อยนะ เพราะว่าเนื่องจากว่าคอมพิวเตอร์ผมก็ค่อนข้างจะอืดโคตรโคตรโคตรเลยนะ อืมรอสักครู่นะ มันก็จะนานนิดนึงนานมันไม่นานนิดนึงอะโคตรนานเลยอะ <laughs> คอมมันกากอะ you know เอ่อตัวที่ผมเล่นเป็น ไอ ดี แท้นะสำหรับคนที่ไม่ไม่รู้จริงๆนะ Minecraft Launcher นี่เอาไว้สำหรับคนที่เป็น ไอ ดี แท้นะ ไอ ดี เถื่อนไม่ต้องถามวิธีลงนะ ลงไม่เป็น ความรู้การลงแบบเถื่อนก็โอ้โหกี่ปีวะหลายปีแล้วผมเคยเล่นเถื่อนอะมันนานนานเนี่ยอันนี้ผมเล่นของแท้แล้วก็คือไทยบาปเรียบร้อยแล้วไทยบาปแล้วไทยบาปแล้วอันนี้เป็นตัวจาว่า ถ้าถามว่าทำไมตัว Windows สิบหรือตัว Bedrock ที่ผมเล่นใน H เจ็ด เอส เอ็ม พี มันถึงไม่ขึ้นนะอันนี้มันอยู่อีก ไอ ดี หนึ่งคือผมมีสอง ไอ ดี ไปคือ ไอ ดี Microsoft มันจะมีสอง ไอ ดี ซึ่งอีก ไอ ดี หนึ่งคือเป็นลายดังอ่ะช่างแม่งเราก็จะมีสอง ไอ ดี นะครับก็คือของผมอะมันจะมี ไอ ดี หนึ่งที่ผมซื้อแบบ Windows สิบ Edition ไว้กับอีก ไอ ดี หนึ่งที่ซื้อ Java ไว้คือด้วยความที่แบบ Everything Jingle Bell ฉลาด สามหมื่นแปด พัน แบบฉลาด สามพัน ไอ คิว ก็คือตอนนั้นใน Minecraft ดอท เน็ต เนี่ยคือมันซื้อด้วยตัวรหัสแรกไม่ได้ก็เลยสมัครรหัสที่สองมาเพื่อซื้อโดยเฉพาะเป็นไง สามพัน ไอ คิว ป่ะเดี๋ยวรอมันเปิดขึ้นสักครู่นะฮะโอเคนะมันก็อาจจะเปิดช้าสักนิดแล้วก็เมื่อกี้ทำไมถามว่าวิดีโอมันตัดไปเองก็โปรแกรมอัดมันมีปัญหา <laughs> โอเคเราจะมาบ่นต่อจากเมื่อกี้บ่นถึงไหนแล้วก็ไม่รู้เออก็คือ ไอ ดี ผมเนี่ยจริงๆแล้วผมมีสอง ไอ ดี คือ ไอ ดี หนึ่งอ่ะมี Java และ ไอ ดี หนึ่งอ่ะมี Windows สิบ Edition แม่งก็ไม่รู้อีกตัวคือด้วยความที่ว่าเราแบบฉลาดจัดไงคือเนี่ยเอาเออเลยด้วยความที่ว่าเรานั้นสมอง แปดหมื่นสี่พัน เซลล์เรานั้นก็เลยแก้ปัญหาด้วยวิธีการโดยที่ว่าสมัคร ไอ ดี แม่งอีก ไอ ดี นึงคือมันจะมี ไอ ดี ที่หนึ่งผมเนี่ยมันซื้อแบบใส่ใส่ใส่แบบโค้ดไม่ได้คือผมซื้อแบบเป็น gift card มาจากร้าน เอ็ม ซี Night Shop อ่าแล้วเขาไม่ได้จ่ายก็พูดชื่อร้านเขาอีกเยี่ยมเนาะเยี่ยมจริงๆเลยนะนะแล้วก็ผมก็เอามาสมัครอีกบัญชีหนึ่งเพื่อที่ว่าใส่ได้เพราะมันจะมีบัญชีตัวแรกคือมีปัญหาก็เลยสมัครขึ้นมาอีกบัญชีเพื่อจะซื้อตัว Java และไอ้บัญชีแรกอ่ะก็มันเป็นของ Microsoft ก็เอาไปซื้อตัว Windows สิบ Edition อีกทีนึงแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม Minecraft Windows สิบ Edition ชื่อมันกลายเป็น Minecraft for Windows ไปได้เนี่ยอันนี้ผมใช้วิธีการซื้อแบบเป็นเขาเรียกอะไรวะเป็นโค้ดอ่ะผมไม่รู้เขาเรียกอะไร redeem ปะน่าจะ redeem code นะโอเคเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีตอน Minecraft เปิดติดลายดังลายดังโอเคเราเจอกันอีกทีตอน Minecraft เปิดติดนะครับท่านผู้ชม โอเค โหลด test หนึ่งสองสามสี่โหลด test หนึ่งสองสามสี่โอเค ติดแล้ว นี่ฮะ ก็เป็นตัว Minecraft ของเรา ซึ่งก็ loading อยู่ เพราะเนื่องจากคอมผมนั้นมันเร็วแรงทะลุนรก ประชดอะเข้าใจปะ นี่ก็เป็นตัว Java เป็นตัวที่ผมอยากเล่นมาอย่างยาวนานแล้ว มันยังโหลดไม่เสร็จวะ เล่นนะผู้ชม โอเคนะฮะท่านผู้ชมก็เดี๋ยวขอเบาเสียงหน่อยเสียงแม่งดังมาก โอเคเพลงมันดังมากเลยท่านผู้ชมท่านผู้ชมอาจจะได้เสียงมันเบาๆอะแต่ผมได้ยินโคตรดังอะโอเคตอนนี้เราก็ทำการโหลด Launcher Minecraft ไม่ใช่เด็เปิดตัว Minecraft ขึ้นมาเรียบร้อยฮะเราก็จะสามารถเล่นได้คือ Single Player หรือ Multiplayer นะฮะ นี่อันนี้ก็ Single Player เนาะอันนี้ผมเล่นไว้ตอน demo อันนี้ก็คือ Multiplayer นะฮะเราก็สามารถเข้าไปได้นะอันนี้คือพวกเซิร์ฟที่ผมเล่น นะเดี๋ยวผมจะลองเข้าให้ดูสักเซิร์ฟแล้วกันอย่างอ่า Hypixel แล้วกันเซิร์ฟเซ็กสิบนี่ผม นั่นแหละ ไอทีพี จำรหัสตัวเองไม่ได้นะมันนานมากเลย อันนี้ก็เป็นพวก MyPeg QCraft เอ่อเนี่ยพวกนี้เดี๋ยวผมดองไว้ผมยังไม่ได้เล่นหรอก Atadot Test อันนี้เป็นตัวเซิร์ฟเวอร์ที่ผม test ก่อนผมเปิดเป็น เอส เอ็ม พี ที่ท่านผู้ชมดูอ่ะ เอ่อ pinging โอเคดองมันสักครู่ ถ้ามันยังปิเอ๊ะถ้างั้นผมเข้า MyPeg ก่อนดีกว่าถ้างั้นมัน ping นานแล้วเกิน โอเคนะจอยโง่ คือบอกเลยจนกว่าผมจะได้คลิปมาถึงณจุดตรงนี้นะ คือคอมผมมันแบบ เขาเรียกอะไรวะ ค้างแบบ กระหน่ำ summer sale อะ ค้างไม่รู้จะค้างยังไงอะ ท่านผู้ชมเข้าใจ feel ผมปะคือมันค้างยังไม่รู้มันจะค้างยังไงมันแล้วอะ ด้วยความที่ว่า ขออธิบายกันด้วยความที่ว่าทรัพยากรเครื่องผมนั้นมัน กากเป็นอย่างสูง สูงมากด้วย คือง่ายๆคือโคตรกากอะ โอเค ขอลองมันปรับเครื่องผมมันปรับตัว performance ให้มันเข้าก่อน โอเคแล้วเราก็เข้ามานะ MyPeg แล้วนะโอ้ MyPeg โอ้ยกระตุก กระตุกนิดนึงนะ เพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันอะ <laughs> โคตรกินทรัพยากรเครื่องอะนะครับปัจจุบันอะนี่ก็สามารถกด Escape ได้นะ เอฟ ห้า ก็เป็นการเปลี่ยนมุมมองเนาะ โอเค ก็คลิปนี้อาจจะมีคุณภาพ ที่ค่อนข้างจะเอ่อแย่ไปหน่อยนะครับ เพราะเนื่องจากว่า ตัวเครื่องของผมนั้นก็ไม่ได้แรงอะไรมากอะ มันก็เลยจะมีอาการกระตุกกระตุกอย่างเงี้ยเป็นต้นนะเอ้ยผมขอเปลี่ยนที่ได้ไหม <sighs> โอ้ยกระตุก ตุก ตุก อันนี้ก็สามารถพี่คอมพาสนี่รู้สึกจะเป็นเรื่องมินิเกมนะโอเคก็ ล็อบบี้สตาฟ นี่ก็จะมีมินิเกมต่างๆอะไรของเขาก็ใครอยากเล่นก็เล่นมาเล่นเซิร์ฟเขาหา ไอ พี เอง เนาะ หรืออยากให้ทำคลิปสอนก็ได้นะฮะ นะโอ้ย กุดหยิบ ผมมันกากเฮ้ย เฮ้ยหาที่ก่อนเออตรงนี้น่าจะเบาทรัพยากรเครื่องขึ้นมาหน่อย ก็นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะ นะ ใครชอบก็กดไลค์ใครชอบมากๆกดติดตามใครอยากสนับสนุน ค่า กระตุกแยะกระตุกอะไรนักหนาวะ ใครอยากสนับสนุนค่ามาม่าค่าข้าวหรือว่าค่าเล่นค่าเล่นไม่มีหรอ เออค่าข้าวค่าน้ำอะไรของผมก็สามารถโดเนทได้นะใครชอบมากๆกดไลค์ เอ้ย เดี๋ยวผิดประโยคดิ ใครชอบกดไลค์นะครับใครชอบมากกดติดตามนะครับก็สำหรับวิดีโอนี้ก็เราก็ขอลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับบาย เอาไม่ปิดอ่ะ <laughs> ลืมกดปิดบาย